เพื่อนกูมาพร้อมข่าวดีที่เปลี่ยนชีวิต ROV มึงไปตลอดกาลมึงเบื่อไหมที่ต้องแพ้ซ้ำซาก เบื่อไหมที่ต้องเจอทีมอนอนโปร ROV ของเรานี่แหละ คือคำตอบสุดท้าย มันจะทำให้มึงกลายเป็นผู้เล่นที่เหนือกว่าใครในทุกด้าน มึงจะได้สัมผัสกับพลังของ Hack Map ที่ทำให้ศัตรูไม่มีที่ซ่อน มุมมองสูงที่เปิดโลกทัศน์ให้มึงวางแผนได้ลึกซึ้งล็อกเป้าอัตโนมัติที่ทำให้ทุก skill ของมึงแม่นยำยังกับจับวาง ไม่ต้องมีคำว่าพลาด และถ้ามึงอยากมี skin สวยๆ แบบที่คนอื่นต้องอิจฉา mod skin ก็พร้อมให้มึงเลือกสรรสำหรับสายฟอเรนติโน โปรของเรามี auto รำฟอเรนติโนที่จะทำให้มึงรำได้พลิ้วไหวราวกับเทพ นอกจากนี้ยังมี auto skill ตั้งน้ำแข็งระเบิด พันนิดที่ทำงานได้สมบูรณ์แบบ บัก skill ไกลขึ้นก็จัดอาย ยิ่งจากระยะที่ศัตรูไม่ทันตั้งตัว และเหนือสิ่งอื่นใด เรามีระบบกันแบนกันรายงาน วี ไอ พี ที่แข็งแกร่งที่สุดทำให้มึงเล่นได้สบายใจ ไร้กังวล ไม่ต้องกลัวโดนแบนอีกต่อไป มึงจะรออะไรอยู่แล้วไอ้สัตว์โอกาสทองแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะเว้ย